สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง Jaoying Tarot นะคะ วันนี้นะคะหญิงจะมาทำ Pick a card นะคะ ในหัวข้อที่ว่าข้อความที่เขาอยากจะบอกนะคะ คือ ข้อความว่าอะไรบ้างนะคะ โดยวันนี้จะทำทั้งหมดแค่สามไพ่นะคะไพ่แรกนะคะก็คือผู้ที่เลือกไพ่ใบนี้นะคะ อันนี้คือไพ่ที่หนึ่งนะคะ โอเคกรุ๊ปสองนะคะ ก็คือผู้ที่เลือกไพ่ใบนี้นะคะ กรุ๊ปที่สามนะคะก็คือ ใบนี้นะคะ ข้อความข้างล่างไม่มีผลอะไรนะคะ ชอบรูปไหนนะคะ ก็ ก็เลือกเลยนะคะ อันนี้คือใบที่หนึ่งนะคะ ทุกคน อันนี้คือใบที่สองนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือใบที่สาม เลือกได้ตามใจชอบนะคะ โอเค น่าจะเลือกได้แล้วนะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่กองแรกกันเลยนะคะ สำหรับกองแรกนะคะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่ใบนี้นะคะ ตั้งอย่างนี้ดีกว่าเนาะมันจะแบบได้แบบมีพื้นที่วางไพ่โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มที่ตอนนี้ไปดูก่อนว่า ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณดีกว่านะคะเอ้ยตอนนี้นะคะ คุณกับเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ สถานการณ์เรื่องราวนะคะ Page of Cups นะคะ The Magician นะคะ Seven of Pentacles นะคะเจ็ดเหรียญ Three of Cups นะคะ ขออีกใบนึงนะคะ แล้วก็ King of Swords นะคะ โอเค หญิงมองว่านะคะลักษณะความสัมพันธ์ของคุณสองคนตอนนี้นะคะ อาจจะอยู่ในภาวะนิ่งๆนะคะ อย่างหนึ่งที่รู้สึกเลยคือนะคะ มีไพ่หมายเลขหนึ่งแล้วก็ไพ่เด็กขึ้นมาเนี่ย อย่างหนึ่งที่รู้สึกนะหญิงมองว่าคุณกับเขานะคะ อาจจะเพิ่งเริ่มต้นรู้จักกันหรือว่าเริ่มต้นคบหากันเริ่มต้นพูดคุยกัน เริ่มต้นแบบจีบกันอย่างนี้นะคะ แล้วก็แบบอยู่ในภาวะที่ยังไม่ได้หวือหวาอะไรมากนะคนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่ เอ่อเป็นเพื่อนของคุณนะคะ เป็นเพื่อนของเพื่อนคุณหรือว่าอยู่ในสังคมการทำงาน สังคมเดียวกันกับคุณ เป็นเพื่อนในกลุ่มเรียนที่พอที่จะรู้จักกันคือไม่ใช่คนไกลนะคะ ลักษณะบุคลิกท่าทางของเขาอาจจะเป็นคนแบบว่า ขึงขังดุดันนิดนึงนะคะ อาจจะไม่ใช่คนแบบ ไม่ใช่คนอ่อนหวาน หรือผู้ชายก็อาจจะไม่ใช่คนแบบนุ่มแบบเขาเรียกอะไรอ่ะไม่ใช่ผู้ชายสายแบบสายโรแมนติกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะเป็นคนพูดจาโผงผางหรืออาจจะเป็นคนพูดจาตรงไปตรงมานะคะ เป็นคนนิสัยแบบ ปากตรงกับใจนะคะ เป็นคนที่ปากตรงกับใจนะคะ ถ้าเป็นวัยทำงานนะคะ ก็อาจจะอยู่ทำงานที่เกี่ยวกับพวกแบบเออ ทหารตำรวจอย่างนี้นะคะ แบบอารมณ์แบบนั้นนะคะ หรืออาจจะเป็นเจ้านายแบบต้องทำงานที่ต้องใช้แรงเยอะๆอะไรอย่างนี้นะคะ ต้องเป็นคนคุมนะคะ ต้องเป็นคนแบบบุคลิกคือแบบเข้มแข็งนะคะ ก็คือแบบเหมือนทหารอะไรอย่างนี้นะคะ ประมาณนั้นนะ หรืออาจจะเป็นอาชีพอื่นก็ได้นะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุลมเนาะ เมถุนตุลกุมนะคะ ทีนี้มาดูว่านะคะ ตอนนี้เขารู้สึกกับคุณนะมากแค่ไหนประมาณไหนนะคะ อืม The Devil นะคะ Eight of Swords นะคะ Ten of Pentacles นะคะ Queen of Cups นะคะ โอเค Queen of Cups นะคะ Nine of Swords นะคะ อืม เขารู้สึกกับคุณแค่ไหนนะ หญิงมองว่าก่อนหน้านี้นะคะ ตอนเริ่มแรกที่เขาเจอคุณหรือว่ารู้สึกกับคุณเลยเนี่ย อาจจะเป็นในทางแบบ physical เนาะ แบบเหมือนกับว่าแบบ ชอบรูปร่างหน้าตาผิวพรรณลักษณะกริยาของคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บุคลิกอะไรอย่างเงี้ย ที่มันเป็นแบบเหมือนกับว่า เขาเรียกอะไรอะแบบเป็นแบบ เอ่อ chemistry นะ พวกแบบ เอ่อ เค พวกแบบเขาเรียกอะไรอะ <laughs> ที่แบบ หลงรูปน่ะนะคะ หลงรูป หลงแบบหลง คือคุณอาจจะเป็นคนที่ ดึงดูดทางเพศนะคะ มีแบบเสน่ห์แบบดึงดูดกับกับเพศตรงข้ามอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม เขาอาจจะแค่ชอบ เขาคิดว่าเขาอาจจะแค่ชอบ แต่ตอนนี้นะคะ เขาเริ่มที่จะ ชอบคุณจริงๆขึ้นมานะคะ อยากจะจริงจังกับคุณนะคะ และตอนนี้ถ้าคุณไม่ได้คุยกันหรือว่าแบบอยู่ในช่วงแบบไม่ได้ไม่ได้โทรหากัน เขาอยากจะติดต่อมาหาคุณมากๆเลยนะคะ ทีนี้ไปดูกันว่า เออหญิงคิดว่าเขามองไกลนะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็แล้วแต่นะคะ ก็สลับกันเองพลังงานมันอารมณ์ประมาณว่านี่แหละคือแม่ของลูก นี่แหละคือพ่อของลูก มันต้องนิสัยแบบนี้นะคะ เนื่องจากเขาเป็น Queen เป็น King of Swords นะ แล้วคุณเป็นแบบเนี้ยเขาคิดกับคุณเป็นคุณเป็น Queen of Cups นะคะ เป็นแบบ energy ของความเป็นแม่ energy ของเป็นแบบแม่บ้านแม่เรือนอย่างนี้นะคะ ถ้าเป็นผู้หญิง ถ้าเป็นผู้ชายก็แบบเป็นอะ เป็น family man อะไรอย่างนี้นะคะ อาจจะแบบทำให้ครอบครัวเขามีความอบอุ่น ในอนาคต อารมณ์ประมาณนั้นนะคะ สิ่งที่เขารู้สึกกับคุณนะ ทีนี้นะคะ หญิงจะ มาดูว่าเดี๋ยวข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณนะมันมีอะไรบ้าง หญิงเลือกมาให้ สามใบนะคะ จดหมายจากทางไกลนะคะว่าเขาอยากจะ เขาอยากจะบอกอะไรบ้าง <laughs> โอ๊ย ทุกคน ตายแล้ว มาถึงก็รักกันเลยกรุ๊ปนี้กรุ๊ปแรกใครเลือกกรุ๊ปแรกเนี่ย เออหญิงอยากจะบอกว่าหญิงก็คือเลือกกรุ๊ปแรกนะทุกคนแต่ว่าหญิงแบบ หญิงไม่มีประเด็น <laughs> หญิงอิจฉาคนที่แบบกำลังมีประเด็นอยู่นะคะ โอ้ยเธอคือลมหายใจนะคะอืม ถ้าจะหวานกันสักขนาดนี้นะคะถ้าจะหวานกันสักขนาดนี้นะคะคุณกรุ๊ปแรกอีกใบหนึ่งคืออะไร อ้าย คุณไปทำอะไรเขาคะเดี๋ยวล้อเล่นกับความรู้สึกของฉันคุณคิดว่าเขาไม่ชอบคุณจริงๆหรอมั้งเนี่ยนะคะเฮ้ยเขามีความรู้สึกนึกคิด ที่จะจริงจังกับคุณอย่างที่หญิงบอกอะตอนที่เข้ามาแรกๆคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเขาไม่ได้จริงจังอะไรกับเราแน่เลยเขาแค่จีบเล่นๆหรือเปล่าอะไรทำนองนี้นะคะแต่จริงๆแล้ว หาไม่นะคะหาไม่นะคะเขาคิดกับคุณไปไกลแล้วนะคะเออถึงแบบยุโรปแล้วนะถ้าเราอยู่เมืองไทยก็คิดถึงถึงยุโรปถึงดาวอังคารถึงแบบ เอ่อองค์การนาซาส่งขึ้นไปเรียบร้อยแล้วนะคะคิดไปไกลกว่าคุณนะคะทีนี้มาดูว่า คนคนนี้นะคะเขาอยู่ในลัคนาราศีอะไรอาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะ มีวีนัสนะคะราศีตุลก็คือราศีของหญิงเองนะ เลือกไพ่แม่นเหมือนกันนะเนี่ยเราเนี่ยนะคะ ทุกคนแบบเครื่องบินมันก็จะเยอะนิดนึงนะเพราะว่าแบบจริงอยู่ติดสนามบินนะคะไม่รู้ได้ยินไหมนะคะ ราศีต่อไปนะคะก็คือราศีธนูนะคะจูปิเตอร์เนาะราศีธนูบางทีหญิงอ่านราศีผิดนะหญิงขอโทษด้วยนะคะ แล้วก็ราศีมังกรนะคะแคปริคอนนะคะ หญิงชอบมุมนี้ยังเลยอะมุมกล้องอะมันทำให้แบบเห็นหน้าไพ่สวยถ้าชอบก็อย่าลืม Comment บอกหญิงด้วยนะว่าแบบเออชอบเห็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยบางคนก็อยากเห็นหน้าหญิงนะหญิงเข้าใจนะคะแต่บางคลิปหญิงก็จะเห็นหน้าหญิงบ้างนะคะแต่ว่าแบบอยากโชว์ไพ่นะคะโอเค กลุ่มนี้นะคะกลุ่มหนึ่งเนาะก็ประมาณนี้นะคะก็แบบอยากบอกว่าเขารักคุณนั่นแหละค่ะนะคะรักคิดถึงอยากมาหานะคะแล้วก็คุณอย่าไปล้อเล่นกับเขามากนะเพราะว่าเขาฝากมาบอกว่าอย่ามาล้อเล่นกับความรู้สึกของฉันนะคะโอเคนะคะก็ฟินกันไปนะคะสำหรับกองแรกยินดีกับสายมโนด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปต่อกองที่สองกันเลยถ้าใครอยากดูดวงส่วนตัวก็ add Line ไอ ดี มาได้นะคะ โอเคไปต่อกันที่กลุ่มสองกันเลยนะคะสำหรับใครที่เลือกไพ่ใบนี้นะคะ ไปดูกันก่อนเลยว่าตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเป็นยังไงนะคะ เป็นประมาณไหนนะคะ The World นะคะไพ่ใบแรกเนาะ กลุ่มนี้อาจจะติดต่อกับต่างชาตินะคะ ต่างชาติต่างภาษานะคะ หรือว่าเออติดต่อกันเป็นรู้จักกันผ่านโลกออนไลน์นะคะ หรือว่ารู้จักกันผ่านการเดินทางนะคะ แต่คิดว่าเป็นต่างชาติมากกว่าคนทางไกลอะไรอย่างนี้นะคะ Queen of Pentacles นะคะ จริงมันมีพลังงานของ ความคิดถึงกันแรงมาก <laughs> นะคะ น่าจะเป็นคนทางไกลนะคะ The Tower นะคะ อาจจะทะเลาะกันอยู่หรืออาจจะเคยทะเลาะกันมานะคะ อาจจะมีเรื่องเข้าใจผิดอะไรกันผ่านมานะคะ The Hierophant นะคะ เอ่ออัศวินถือถ้วยนะคะ โอเค หญิงมองว่าคุณกำลังดำเนินความรักความสัมพันธ์กับคนคนนี้อยู่นะคะ แต่ว่าระหว่างทางที่แบบเหมือนกับจีบกันนะอาจจะมีปัญหามีปากเสียงมีทะเลาะกันบ้างนะคะ แต่ตอนนี้มองว่าคุณไม่ได้เลิกกันนะคะ ไม่ได้เลิกอาจจะแค่ทะเลาะกัน หรือว่าอาจจะแค่มีปัญหากันประมาณนี้นะคะ แล้วก็คุณก็แบบยังพอให้อภัยกันได้นะคะ อยู่ในห้วงของความคิดถึงนะคะ หญิงว่าคุณดิวกับคนทางไกลนะคนนี้นะถ้าเป็นกลุ่มกลุ่มนี้นะคะ คุณน่าจะดิวกับคนทางไกลนะคะ แล้วเขาก็อยากจะมาหาคุณมากๆนะคะ เพราะเป็น Knight of Cups เนาะ แล้วก็ รู้สึกถึงพลังงานถึงการรอคอยนะคะ คุณถือเหรียญเนี่ย เหมือนกับเขาคุณรอคอยที่จะเจอเขาอ่ะ คุณอยากจะให้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นแล้วแบบ อยากให้เขามาหาเร็วๆอ่ะ หญิงเห็นถึงว่าคุณน่าจะคบกันมาได้สักพักนะคะ แล้วก็รอการมาเจอกันมากกว่านะกลุ่มนี้นะคะ ทีนี้มาดูว่าอ้าวแล้วจริงๆแล้วนะเขาอะรู้สึกกับคุณแค่ไหนนะคะ เขารักคุณแค่ไหนหรืออยาก เอ่อความรู้สึกเขามีกับคุณอะมันประมาณไหนแล้วนะคะ Four of Cups นะคะ สิบถ้วยนะคะ The High Priestess นะคะ สามไม้เท้าเป็นคนทางไกลจริงๆด้วยนะ อืม อย่างน้อยๆก็ไม่ได้อยู่ใกล้กันนะนะคะ อันนี้เป็นเด็กถือไม้เท้านะคะ โอเค อยากจะบอกว่านะคะ หญิงขออ่านเป็นสองกรณีนะ กองนี้นะคะ เขารู้สึกกับคุณมากแค่ไหนน่ะ เขารู้สึก เอ่อ เขารู้สึกว่าหนึ่งกรณีที่หนึ่งนะคะ เขาอาจจะเคยแบบแค่ชอบคุณไม่ได้คิดจริงจังอะไรมาก แต่ตอนนี้เขาคิดจริงจังกับคุณแล้วนะคะ เพราะว่า แต่ก่อนเขาอาจจะคิดว่าคุณเป็นคนสำตัวสำรองอะนะคะ พูดง่ายๆเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ เขาอยากจะจริงจังกับคุณแล้ว เพราะว่าเวลาที่มันห่างกันนะคะ มันทำให้เขาได้ไปทบทวนไปเรียนรู้ตัวเองแล้วว่าแบบเขาอยากจะไปต่อกับคุณ เขารอที่จะเจอคุณ เขาอยากจะเดินทางมาหาคุณนะคะ กรณีนี้ก็คือกรณีแรกนะคะ แต่นะคะกรณีที่สองที่หญิงอยากจะ หญิงคิดว่าเป็นกรณีที่สองมากกว่ากรณีแรกนะคะอาจจะนะประมาณแบบในความรู้สึกหญิงคิดว่าเป็นกรณีนี้มากกว่าคือนะคะ เขารู้สึกกับคุณมากแค่ไหนอ่ะเขาหลงไหลคุณมากนะคะชอบคุณมากชอบเวลาที่ได้พูดได้คุยได้สื่อสารได้ติดต่อได้เจอกับคุณนะคะ อืมต่อให้คนอื่นมาแบบหรือว่าเขามีของของเขาอยู่แล้วนะคะด้วยสีถ้วยเนี่ยเหมือนกับเขามีถึงเขาจะมีเจ้าของอยู่แล้วหรืออะไรก็แล้วแต่ทำนองเนี้ยเขาก็ไม่สนใจเขาสนใจคุณนะคะ แต่มันด้วย The High Priestess นะทุกคนนี้ก็เลยคิดว่าเป็นกรณีนี้มากกว่านะแล้วก็มากับสิบถ้วยด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย หญิงมาว่าเขาน่าจะมีเจ้าของแล้วนะคะหรือว่าคุณก็ได้นะคะอาจจะแบบสลับกันเขาอาจจะมีเจ้าของแล้วมีครอบครัวแล้วนะคะเป็นเรื่องเป็นราวแต่เขาไม่พอใจครอบครัวของเขานะหมายถึงว่าไม่พอใจคนที่เขาจะต้องอยู่ด้วยนะคะคนที่เขาแต่งงานด้วยคนที่เขาต้องแบบเอ่อแบกรับความสัมพันธ์เนี้ยเขาแบบไม่มีความสุขนะคะเขาอยากจะรอ ที่จะ รอโอกาสอะนะคะที่จะมาได้ลงเอยกับคุณมากกว่าเขาพร้อมที่จะ ไปกับคุณทั้งๆที่เป็นแบบนี้แหละทั้งๆที่มันแบบ เนี่ยเขายังมีอีกคนนึงที่ยังมาดูแลเขาอยู่อย่างเงี้ยนะคะเขาแต่ว่าเขาอะ อยากจะเดินทางไปกับคุณนะคะเขามีความรู้สึกว่าเขาชอบคุณมากๆนะคะคือมันเป็นความแบบ เป็นความหลงอะนะคะปนด้วยนะเป็นแบบเสน่หาเป็นจริตจักร้านเป็นแบบคุณอาจจะเป็นคนลักษณะที่แบบถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงเซ็กซี่นะคะเป็นเป็นคนผู้หญิงมี sex appeal ต่อเขามากนะคะเขาไม่สามารถลืมเลือนคุณได้เลยแม้ว่าเขาจะห่างจากคุณไปก็ตาม แต่ขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็คือเขาก็มีภาระแล้วอะนะคะเขามีพันธะแล้วไม่ใช่ภาระสิใช่เขามีพันธะแล้วนะคะ Page of Wands เนี่ยมันมันมันออกมาบอกถึงแบบคือหญิงมองว่า passion ที่เขามีกับคุณนะซึ่งถ้าเขาเป็นแบบ ถ้าเขามาจากต่างประเทศหรือเป็นคนทางไกลเนี่ยเขาอยากจะเดินทางมาหาคุณมากๆนะคะรอเวลาอาจจะรอโควิดเนาะ รอโควิดให้มันแบบลาโลกนี้ไปสักทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็เลยแบบ เออความรู้สึกประมาณนี้คือมันล้นนะคะแล้วเขาก็คิดถึงคุณมากนะคะ อ่ะมาดูข้อความนะคะว่า เขาอยากจะส่งเมลอะไรหาคุณนะคะ <laughs> ข้อความแรกนะคะอ้าจริงๆด้วยเห็นไหมทุกคนหญิงบอกแล้วเป็นคนทางไกลนะคะหาอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะคะ ช่องนี้ไม่มีการเลือกไว้ก่อนนะคะช่องนี้มีแบบเปิดสดนะคะเปิดสดเท่านั้นนะคะ รักเธอเสมอนะคะ รักเธอเสมอเป็นข้อความดีๆนะคะ ฟินๆกันไปกับช่วง work from home เนาะทุกคน Welcome to work from home together นะคะหญิงก็ work from home เหมือนกัน หญิงไม่ชอบเท่าไหร่เลย แต่ว่าหญิงไม่กล้าไปทำงานนะ งานหญิงต้องแบบไปโรงพยาบาลบ่อยๆนะไปทุกวันนั่นแหละ <laughs> โอเค ให้อภัย ฉันสักครั้งได้ไหมนะคะ ให้อภัยสักครั้งหนึ่ง เธอคงไม่ใจร้าย เพราะว่าอะไรที่หญิงบอกว่าเนี่ยคุณเคยอาจจะเคยทะเลาะเข้าใจผิดหรือว่ามีเรื่องมีราวกันเกิดขึ้นนั่นไงนะคะ เขาแบบอยากให้คุณให้อภัยเขานะคะ เพราะยังไงเขาก็รักคุณเสมอนะคะ หรือยังไงก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าคุณโกรธกันเดี๋ยวเขาก็มาง้อนะคะ คนกองนี้นะคะ อืม ทีนี้ไปดูลัคนาราศีอะไรนะคะ เขาคนนั้นหรือว่าคุณอยู่ลัคนาราศีอะไรนะคะ ลิบรานะคะ ตุลมาแรงอ่ะ ตุล ตุลมาแรงนะ ตุลมาแรงจังเลยนะคะ เวอร์โกนะคะ ราศีกันนะคะ Aries นะคะ ราศีเมษนะคะ ก็มีมามาทุกท่านเลยนะเนี่ย ลม ไม่ไม่ไม่ครบสิเนาะ มามีราศีตุลนะคะ ราศีกันแล้วก็ราศีเมษนะคะ คุณหรือเขาอาจจะอยู่ในลัคนาราศีนี้ก็ได้ หรือว่าชาร์ตเกิดเขาอาจจะมีลัคนาราศีนี้ก็ได้นะคะ โอเค ทีนี้เราไปต่อกันที่กองที่สามกันเลยนะคะ โอเค ทุกคนมาถึงกรุ๊ปสุดท้ายนะคะ ผู้ที่เลือกไพ่ใบนี้นะคะ แสงดีดีเนาะ ไพ่สวยดีอะหญิงชอบชอบ ก็จะ เสียเงินซื้อแต่ไพ่นี่แหละนะคะ <laughs> โอเค ทีนี้นะคะ มาดูขอดูสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขากันหน่อยว่า ประมาณไหนนะคะ มีธุระตลอดเวลานะคะ ต้องดูนาฬิกาตลอดเวลา เอ่อ The Star นะคะ นี่คุณคบอยู่กับดาราหรือเปล่านะคะ หน้าตาดีโปรไฟล์ดีนะคะ โอ้ย Three of Swords นะคะ โอ้ Five of Swords นะคะ <laughs> อะไรเนี่ย อันนี้เป็นแบบโจ๊กเกอร์เดี๋ยวนะ Four of Pentacles นะคะ The Chariot นะคะ โอเค คุณอาจจะดีลอยู่กับชาวต่างชาติต่างภาษานะคะ หรือว่าข้าราชการทหารตำรวจสจวตนักบินนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่ ทำงานเกี่ยวกับพวกช่างนะคะ วิศวกรอย่างนี้ก็ได้นะคะ นักบิน อะไรอย่างเงี้ย สจวตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอ่อ แล้วก็ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ชาวกองสามเนี่ยนะคะ มันเป็นประมาณว่า คุณอาจจะเจอรักสามเศร้าเราสามคนอยู่นะคะ หรืออาจจะ อืม หญิงคิดว่าเป็นรักสามเศร้านะ เพราะว่าแบบสัมผัสพลังงานอื่นไม่ค่อยได้นะคะ ไม่คิดว่าเป็นอุปสรรคอย่างอื่นนะ เออ อุปสรรคหนึ่งที่แบบแวบเข้ามาประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเรื่องของระยะทาง ถ้าคุณอยู่กับคนต่างชาตินะคะ อุปสรรคนั้นคืออาจจะเป็นระยะทางก็ได้ แต่ที่สัมผัสได้อีกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ย หญิงคิดว่าคุณน่าจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่มีสามคนนะคะ เนื่องจากคุณหรือว่าเขานะคะ พลังงานอาจจะสลับกันได้นะ เนื่องจากคุณหรือว่าเขาเนี่ยอาจจะคนแบบ หน้าตาดีมากนะคะ หน้าตาดีมีของนะคะ หน้าตาดีนะคะ โปรไฟล์ดีนะคะ เป็นที่สนใจของแบบเนี้ย เป็น เป็นที่สนใจของคนที่อยู่รอบข้างนะคะ คือแบบเนี้ย ทรวดทรงองค์เอวนะคะ บุคลิกท่าทางหน้าตาดีหมดนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ จะบอกว่ายังไงอะ เป็นดาวเด่นนะคะ เป็นดาวเด่นอะไรอย่างนี้นะคะ อืม คุณก็เลยอยู่ในสถานการณ์ที่ความรักความสัมพันธ์มันเป็นอะไรที่แบบเนี้ยทะเลาะเบาะแว้ง มีเรื่องราวของเราสามคนหรือก็มากกว่าสามอีกนะคะ เข้ามาพัวพันตลอดเวลานะคะ แต่ยังหาจุดจบไม่ได้นะคะ ยังเลิกกันไม่ได้ ยังจะต้องอยู่อย่างนี้กันไปอยู่นะคะ อ่า ทีนี้นะคะ มาดูว่าตอนนี้นะคะ เขารู้สึกกับคุณแค่ไหนนะคะ รู้สึกกับคุณประมาณไหนนะคะ ห้าเหรียญนะคะ Five of Pentacles นะคะ Four of Wands นะคะ Two of Pentacles นะคะ King of Pentacles นะคะ คนคนนี้เอาหญิงลืมบอกไปคนคนนี้ค่อนข้างที่จะแบบว่า เป็นคน introvert นิดนึงนะ แล้วก็ Three of Pentacles นะคะ แบตก็จะหมด ไพ่ก็กระเด็นกระดอนนะคะ เขารู้สึกกับคุณแค่ไหนนะ หญิงมองว่า เขารู้สึกว่าเขามีคุณนะคะ มันก็ทำให้ชีวิตเขาเนี่ย ดีจังเลยที่มีคุณนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่เป็นแฟนที่ดี หรือว่าเป็นคนในความสัมพันธ์ที่แบบดีอะ ดูแลเขาดีนะคะ ดูแลเขาใจใส่เขาทำให้เขารู้สึกมีความมั่นคงในความรักครั้งนี้มากนะคะ เอ่อ แล้วก็เนี่ยเป็น Four Wands นะคะ เขาแบบเออคิดว่าแบบคุณก็เป็นคนที่ดีนะ อยู่ด้วยแล้วเขารู้สึกสบายใจ รู้สึกแบบเหมือนได้อยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่า ใจหนึ่งอ่ะเขาก็ยังแบบไม่ตัดสินใจนะ เขาก็ค่อนข้างลังเลนะคะ เพราะว่าสองเหรียญลังเลนะคะ เขายังคิดมากอยู่นะ ดูดูไพ่หน้าไพ่นี้นะคะ ดูแบบเขาก็ยังคิดเยอะอยู่ เอ๊ะ เอายังไงดีนะคะ จะแบบไปต่อกับคุณขนาดไหนนะคะ อืม เขาก็เลยได้แต่ยังคุยกับคุณไปก่อนนะคะ Three of Pentacles อีกแหละนะคะ มันมีเรื่องราวของมากกว่าสองคนนะเข้ามาอยู่แล้วนะคะหญิงมองว่าเขายังไม่ตัดสินใจนะคะ แต่ว่าเขาชอบคุณมากไหมอ่ะหญิงว่าเขาเขาชอบคุณระดับหนึ่งนะคะ ไม่ได้มาก ไม่ได้มากที่สุดนะคะ แต่ก็มีความรู้สึกให้พูดอย่างนี้ดีกว่านะคะ อาจจะเพิ่ง อาจจะรู้สึกชอบแหละ แต่ยังไม่รู้สึกว่าใช่จริงๆนะคะ ต้องดูดูกันไป ยาวอยู่นะคะ ทีนี้มาดูข้อความนะคะว่าที่ข้อความที่เขาอยากบอกคุณนะว่าประมาณไหนนะคะเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ ให้โอกาสฉันสักครั้งได้ไหมนะคะ อย่างที่หญิงบอกนั่นแหละว่าเขาแบบเขายังตัดสินใจไม่ได้อะบางทีเขาอาจจะแบบยังขอโอกาส ขอโอกาสที่จะยื้อมันไปก่อนนะคะ แบบเขาอยากจะตัดสินใจเนี่ย ทรมานเหลือเกินนะคะทรมานเหลือเกิน ไพ่แบบข้อความไม่หวานเหมือนสองกองนะฉันท้อเหลือเกิน เห็นไหมมันก็ออกมากับหน้าไพ่เองทุกคนหญิงเนี่ยจะบอกว่าไพ่เนี่ย ไพ่หรือว่าข้อความที่แบบเลือกมาเนี่ยก็เป็นอะไรที่ศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะคือหญิงไม่ได้เลือกไว้ก่อนเลยนะมันก็ออกมาตามหน้าไพ่นะคะหญิงคิดว่าคือด้วยความที่มันเป็น third party อะทุกคนมันเป็นแบบความรักสามเศร้าเราสามคนเธอฉันและเขาอะไรอย่างนี้นะคะมันก็จะประมาณนี้แหละนะคะเขาเองก็ชอบคุณแต่อีกคนหนึ่งเขาก็ชอบนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาตอนนี้เขาเลือกไม่ได้ค่ะเขาเลือกไม่ได้เขาเลือกคุณไม่ได้เลือกคนนั้นไม่ได้ ขาดคุณก็ไม่ได้ขาดคนนั้นก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าอะไรเพราะเขาแบบเป็นคนหน้าตาดีนะคะหรือเป็นคนดีหรือว่าเป็นคนมีดีอะนะคะ ถ้าเขาไม่ได้เป็นคนหน้าตาดีเขาต้องโปรไฟล์ดีเป็นคนเก่งเป็นคนเป็นที่ต้องการของตลาดแน่นอนนะคะคนคนนี้ โอเคก็สู้ๆนะคะสำหรับกองนี้ถ้ามันไม่ไหวจริงๆนะคะก็ก็เราสามารถควบคุม เส้นทางรักเส้นทางของเราได้ทุกทุกทางนะคะยังเป็นกำลังใจให้เนาะถ้าเกิดอยากปรึกษาก็แอดไลน์ส่วนตัวมานะคะหญิงก็รับดูดวงส่วนตัวแต่อาจจะต้องนัดเวลาก่อนนะคะลัคนาราศีอะไรนะคะคุณกับเขาเนี่ยลัคนาราศีอะไรคุณหรือเขานะคะ ราศีแรกนะคะ พลูโตนะคะราศีพิจิกนะคะราศีพิจิก แอร์นะคะชาวธาตุลมนะคะเมถุนตุลกุมนะคะ แล้วก็พิเศษนะคะราศีมีนนะคะ มีราศีพิจิกนะคะเมถุนตุลกุมแล้วก็ราศีมีนนะคะที่อาจจะอยู่ในชาร์ตเกิดหรือว่าลัคนาราศีของคุณหรือเขาก็ได้นะคะอันนี้ก็เป็นกองสุดท้ายนะคะสำหรับวันนี้นะคะถ้าชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะเพราะว่าหญิงก็จะอัพคลิปลงเรื่อยๆนะคะก็จะเป็นหัวข้อที่ทางแบบแฟนช่อง request มาหรือนะคะใครมีหัวข้ออะไรที่อยากให้ให้หญิงทำเนี่ยก็ request มาได้นะคะปักหมุดไว้ได้บอกบอกหญิงด้วยว่าแบบอยากให้ทำ Pick a deck Pick a card หัวข้อนี้หรืออยากจะให้ทำ random ก็บอกได้นะคะส่วนดวงส่วนตัวหรือว่าอยากถ้าอยากเรียนไพ่ยิปซีนะคะก็สามารถติดต่อผ่าน Line ไอ ดี มาได้นะคะเพียงแต่อาจจะต้องนัดเวลาก่อนเนาะเพราะว่าต้องขออภัยในความไม่สะดวกเรื่องเวลานะคะเนื่องจากคิวก็เยอะด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุข กับการทำงานนะคะ ไม่ว่าจะ work from home หรือว่าเป็น on field นะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ